วัยเราถ้าชอบปั่นจักรยานแต่ไม่ชอบร้อน ชอบลงน้ำแต่ไม่ชอบเปียกทั้งตัว หรือบางทีขี้เกียจสระผม นี่คือการออกกำลังกายในฝัน สวัสดีค่ะ ชาว CountUp วันนี้เราอยากพาทุกคนมารู้จักกับการออกกำลังกายสำหรับคนชอบปั่น ชอบลงสระแต่ไม่ต้องว่าย ชวนฟิต แถมสนุกที่เรียกว่า Aquabiking กัน เราขอเรียก Aquabiking ว่าเป็นการออกกำลังกายครึ่งบกครึ่งน้ำที่จะช่วยให้เห็นภาพได้ง่ายๆ เพราะเป็นการนำจักรยานที่ออกแบบขึ้นมาเฉพาะ วางลงสระน้ำไว้ปั่นฟิตร่างกายที่ไม่ต้องว่ายน้ำเป็นก็เล่นได้ เพราะลงน้ำแค่ครึ่งตัว Aquabiking เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับคนทั้งครอบครัวเลยแหละ ยิ่งวัย silver ยิ่งตอบโจทย์ นั่นก็เพราะ ข้อ 1 เป็นการออกกำลังแบบ cardio ที่มีน้ำช่วยเพิ่มแรงต้าน ข้อ 2 มีน้ำคอยช่วยพยุงให้เราไม่บาดเจ็บง่าย ลดแรงกระแทก ลดกังวลเรื่องข้อ ข้อ 3 ได้มากกว่ากล้ามเนื้อขาแต่ได้ทุกส่วน ข้อ 4 ไม่ต้องกังวลปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว จะน้ำหนักเท่าไหร่ก็เล่นได้เลย ขอให้ทุกคน fit and firm เพิ่มเติมคือได้กิน เที่ยว เปรี้ยว ซ่าไปด้วยกันนะคะ